นิด นิดาวรรณ อัศวทวีโชคค่ะ อายุ 20 ปีค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่อักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ชั้นปีที่ 2 ค่ะ เอกภาษาจีนค่ะ เริ่มชอบการร้องเพลงเนี่ยตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่จำความได้แล้วค่ะ ใกล้จะจบม.3 เป็นตัวแทนของโรงเรียนเนี่ยไปประกวดเพลงจีน พอไปแข่งได้รางวัลชนะเลิศมาค่ะ คุณพ่อเนี่ยค่ะชอบดูรายการ The Voice เขาบอกว่าเขาเปิดไปเจอ ของ True เนี่ยค่ะ คุณพ่อก็แบบเนี่ยรีบมาดูเร็วเนี่ยรายการนี้แบบเจ๋งอะไรอย่างงี้เนี่ยเขาหันหลังแบบไม่มองหน้าด้วยยังไม่เคยมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบต้องไป คุณพ่อก็แบบไปเลยไปเลยลูกอะไรอย่างเงี้ย
ขอจะเป็นอย่างนี้เลยมันนิ่ง
ทำไมไม่มีใครลองเติ้งลี่จริงวะ
แล้วยังไงจะมาประกวดเงี้ยเหรอร้องตั้งลี่จินมาประกวดเงี้ยเหรอ
你问我爱你有多深，我爱你有几分？我的心不移，我的爱
ไปแล้วไปแล้ว
不变，月亮代表我的心，轻轻的一个吻。你问我爱你有多深，我爱你有几分？你去想一想，你去看一看，月亮代表我的心。
นี่มันบุพเพสันนิวาสนะเนี่ย จริงๆจริงๆผมเมื่อกี้หันหลังอยู่ผมแบบทำไมไม่มีใครร้องเพลงเติ้งลี่จริงอ่ะ ใช่ไหม
อยู่บ้านนี่
เย่เหลียงใต้เปียวเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมชอบมาก
เพลงอะไรคะยูเลียน
เย่เหลียงใต้เปียว
ติชิง
ตีชิน
行ค่ะ
ใช่ไหม
พูดไหนพูดภาษาจีนกับเขาหน่อยสิคะเขาจะได้ finale
ค่ะ您好，我叫马慧珍，我今天我来这个比赛很高兴，很高兴认识你们，谢谢。
แปลว่าอะไรอ่ะ แปลออกไหม
แปลว่าฉันเกลียดแก
แปลว่าอะไรครับโจอี้
แปลไม่ถูกอ่ะแต่ผมรู้อยู่คำหนึ่ง我爱你เฮ้ย น้องเลือกคนอื่นไม่ได้จริงๆน้องเลือกคนอื่นไม่ได้
พี่รู้สึกว่ามีน้ำเสียงที่ดีมาก มีแก้วเสียงที่ดีมาก แล้วก็ร้องไม่เพี้ยนตรงมาก
ภาษาจีนเขาดีนะคุณ
ถ้าอยู่ทีมพี่เนี่ยพี่จะดูแลให้ดีที่สุด
เฮ้ยอาแตม เรากลับกันดีกว่า ลูกพี่ออกโรงอีกแล้ว ต้องเลือกแล้ว
เลือกได้เลยค่ะ
ก็หนูขอเลือก พี่โจยี่บอยแล้วกัน
วง ขอเพลงเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้หน่อย Welcome to the team ครับ โอ้โห ยินดีมากเลยอ่ะ
ผู้หญิงบ้าใครอย่าแตะชัด
เขารู้สึกไงบ้างครับเล่านิดนึง
คือไม่ได้มองว่าใครหันมาค่ะแต่ได้ยินเสียงกรี๊ดขึ้นมาก็เลยแบบกรี๊ดอะไรแบบคิดว่าอ้าวท่อนนี้มีอะไรเหรออะไรเงี้ย
ครับ ครับ โอ้ยก็ร้องไปตามอารมณ์เรา
ลืมตาขึ้นมาแล้วเห็นก็เลยแบบอุ้ยอุ่นใจร้องต่อ
อ๋อเหรอฮะ อาม่าเป็นไงบ้างครับผม หลานผ่านเข้ารอบแล้วฮะถามนิดนึงครับ
ดีใจ
โอ้ยนะครับผมและท่านอื่นๆนะครับผม
ดีใจตั้งแต่น้อง
ครับ
เข้ารอบมาเดอะไวท์แล้วค่ะ
ผม ตัวเล็กที่เห็นน้ำตาไหล เชียร์เจ้เหรอ
ใช่
แล้วบอกอะไรกับเจ้นิดนึง
ก็ดีใจนะ จะได้ไปกินบุฟเฟ่ต์กันทันที
ต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะพี่เจริญเลยว่าสาวน้อยหน้าหมวยคนนี้มีความสามารถมาก ๆ ทีเดียวในการร้องเพลงจีนนะครับและเพลงจีนขั้นสูงที่เขาเรียกว่าหมิงเกอเนี่ยเธอนี่ก็สามารถร้องได้ด้วย
ไปดูหน่อยได้ไหม
ไปดูดีกว่านะครับผมว่าคืออะไรไปชมครับ
คือเพลงหมินเกอร์ค่ะ เป็นเหมือนเพลงที่เป็นเอกลักษณ์ของจีนนะคะ เราจะเห็นได้ตามพวกเปิดงานใหญ่ ๆ ของจีนแผ่นดินใหญ่อะค่ะ พวกงานโอลิมปิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
我望故乡绣光好，招待红花报春回。
คุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับและเดี๋ยวติดตามใหม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นการเจาะลึกผู้แข่งขันคนไหน
ครับ ได้เลย
แล้วก็จะมีการนำความลับอะไรที่ไม่เคยรู้มาเปิดเผยในรายการของเราบ้าง
ครับ ใช่แล้ว
กับรายการ
V Reporter
Presented by The Base Condominium ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับเวลา 1 ทุ่มถึง 1 ทุ่ม 15 ทางช่อง True Music แห่งนี้ครับ
ใช่แล้วนะครับแล้วคุณผู้ชมครับสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้นะครับ ที่ www.thevoicethailand.com นะครับและชม rerun ได้ทางช่อง True Music แห่งนี้ครับ ตามวันและเวลาด้านล่างนี้เลยนะครับ
วันนี้หมดเวลาของพี่เจริญกับพี่สองอีกแล้ว
ครับ
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่
ได้เลยฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ